ผมขอปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ 10 ล้าน ตำบลบัวโคก ประจำปี 2558 ณ บัดนี้
พี่น้องครับสนใจไปที่ฐาน ฐานที่ 1 นะครับ นี่คือบั้งไฟ 10 ล้าน นี่คือบั้งไฟปิดงาน กฎกติกามารยาท หายเล่นขึ้นกิน แตกคาฐาน สุคาฐาน เล่นลงกิน หางขาดจับเหล้า รับทราบนะครับ รับทราบโดยทั่วกัน แตกคาฐาน สุคาฐาน ผู้เต็งต่ำกิน หาย ผู้เล่นขึ้นกิน รับทราบ หางขาดจับเหล้า ปิดท้ายรายการมื้อนี้ ทีมงานเจ้าพ่อเมืองแสน เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ กฎกติกามารยาทชัดเจนแล้วนะครับเด้อ กฎกติกามารยาทชัดเจนแล้ว บั้งไฟขนาดใหญ่
ถ้าพอใจขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการจัดงานด้วยนะครับ สวดๆ พี่น้อง
ผลงานการสร้างสรรค์ของทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสน ขอบคุณคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคก ให้การสนับสนุนบั้งไฟปิดงานมื้อนี้ เป็นบั้งไฟขนาดต่อ 10 พี่น้องขยับขยายออก ชุดประดับสวยๆ งามๆ จากคุณยายออดทางบ้านกูกาสิงห์ กะทิลอยฟ้า ให้ความถูกต้อง ให้ความเป็นธรรมกับพี่กับน้อง พญาธงสีเขียวโบกสวัสดิ์ ขอให้ทีมงานเจ้าพ่อเมืองแสนจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป